ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะ
ไม่ได้ขืนใจเขาไม่ได้ทะเลาะกับเขา
ไม่มีปัญหาเลย
เคลียร์ดราม่าก่อนที่มันจะเกิดดราม่าเจ๊มด
เอ อ
เราไม่ได้ทะเลาะกันนะเรายังรักกันเหมือนเดิม
เขาถามว่าเจ๊มดไปไหน
นะ ใช่เขาถามมาในคอมเมนต์ว่าแล้วเจ๊มดล่ะ
ยังอยู่
เจ๊มดเขาบอกให้พี่ญาขายเองอันเนี้ยพี่ญาไม่ได้อยากขายนะแต่เจ๊มดก็บอกอยากให้พี่ญาทำเองเพราะตัวพี่ญาคิดว่าพี่ญาน่ะทำได้ดีกว่าเพราะค่าที่พี่ญาไม่ได้จ่าย
ทำได้ดีกว่า แล้วพี่ยารู้ป่ะเมื่อวานเนี้ยต่อก็คือ
นะ
ตอนนี้เจ๊มดใช้เวลาไปกับการทำทุเรียนทอดพี่ยาแล้วก็
ใช่ เจ๊มดยุ่ง
เพิ่มผลิตภัณฑ์เป็นทุเรียนกวนอีกเพราะ
ใช่
อืม
ฉะนั้น
น้ำลำไยเจ๊มดบอกเจ๊มด ยกให้พี่ญาดูแลเหมือนเดิมครับเขา
ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะ
ไม่ได้ขืนใจเขาไม่ได้ทะเลาะกับเขา
ไม่มีปัญหาเลย
เคลียร์ดราม่าก่อนที่มันจะเกิดดราม่าเจ๊มด เขาน่ะบอกว่าให้พี่ญาเอามาทำเองเพราะเขาอยากให้พี่ญาทำ เพราะเขารู้ดีว่าพี่ญาทำได้ดีกว่าเขา
ดีกว่า
ใช่เราไม่ได้ทะเลาะกันนะเรายังรักกันเหมือนเดิมนะ
เขาถามว่าเจ๊มดไปไหน
ใช่เขาถามมาในคอมเมนต์ว่าแล้วเจ๊มดล่ะ
ยังอยู่
เจ๊มดเขาบอกให้พี่ญาขายเองอันเนี้ยพี่ญาไม่ได้อยากขายนะแต่เจ๊มดก็บอกอยากให้พี่ญาทำเองเพราะพี่ญาทำได้ดีกว่าเขา
ใช่ มันจะได้กลับมาคึกคืนอีกไง
ใช่เพราะตัวพี่ญาคิดว่าพี่ญาน่ะทำได้ดี
อ่า
ทำได้ดีกว่า
กว่าเพราะค่าที่พี่ญาไม่ได้จ่าย
แล้วพี่ยารู้ป่ะเมื่อวานพี่ยาได้กำไรเท่าไหร่
นะ พี่ญารู้
ไปคิดเผื่อให้แล้วนะ
ได้กำไร500 บาทแต่ถามว่าพี่ญาโอเคไหมโอเค ขายทั้งวันได้กำไร500 บาทพี่ญาก็โอเค เงิน500 บาทมันมีค่าสำหรับพี่ญามากเพราะว่าพี่ญาดีใจที่ลูกค้าได้กินของถูกและไม่แพง ได้500พี่ญาก็ดีใจแล้วไม่ขาดทุนนะจ๊ะ
ใช่ค่ะ
แต่นั้นเราขายน้อยไง
ใช่
อันนั้นเราขายน้อยเราขายแค่2 หม้อครึ่ง
ใช่
แต่ถ้าเราขายวันละ10 หม้อ20 หม้อมันก็ได้ 5,000 นั่นแหละเจ๊มด
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวต่อก็คือ ตอนนี้เจ๊มดใช้เวลาไปกับการทำทุเรียนทอดพี่ยาแล้วก็
ใช่ เจ๊มดยุ่ง
เพิ่มผลิตภัณฑ์เป็นทุเรียนกวนอีกเพราะ
ใช่
อืม
ฉะนั้น
น้ำลำไยเจ๊มดบอกเจ๊มด ยกให้พี่ญาดูแลเหมือนเดิม
นั่นแหละค่ะ
โรงงานเราจะได้ลุกเป็นไฟไป
ถูกต้องค่ะมากันเยอะๆเล
ไปเจ๊มดไปซื้อ
ย มา
เจ๊มดไปดูดไปดูด
เดี๋ยว
เจ๊มดดูดดิ
เนี่ย
เจ๊มดดูดดิ
เดี๋ยวมาแล้ว
เอาให้เยอะกว่านั้นอีกลูกมันยังน้อยไป
น้ำลำไย20
โอ้โห แค่นี้กินไม่หมดแล้วโอ้ย
ดูดดูด
อร่อยยัง
ยังไม่ดูด พี่ญากับเจ๊มดอะไม่ได้มีอะไร
เล่นเองตบเอง
น้ำลำไยหวานเย็นชื่นใจ
เราอะ
น้ำลำไยพี่ญาคนรุ
ทะเลาะกันที่ไหนเมื่อวานนี้นั่งร้องเพลงคู่กันอยู่เลย
ม โอ้นั่งร้องเพลงกันสบายค่ะไม่ได้มีปัญหาอะไร
ไม่ต้องมีดราม่า
เออ
ดราม่ากันไปเอง
ลูกค้า มันไม่มีอะไรพี่ญากับเจ๊มดอะเรายังโอเคเราเป็นคู่ดูโอเหมือนเดิม
อะไร เป็น
นะ
อืม
กัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน
และอะไรเดี๋ยวจะร้องเพลงคู่กันทุกวันต้องทนฟังหน่อยนะ ไม่อยากฟังก็ต้องทนฟังเพราะเราอยากร้องให้ฟัง
ใช่เราอยากร้อง
เฮ้ยเดี๋ยว
เราเป็นนักอยากร้อง
มันก็เพราะเองแหละ
อยากฟังอยากฟัง
มันเริ่มเพราะมาทีละนิดแล้วนะ
ใช่ใช่ใช่
มีคนคอมเมนต์มานะในนั้นนะพี่ญาไลฟ์สดก็บอกว่าไม่เคยได้ยินใครร้องเพลงเพราะขนาดนี้มาก่อน
ได้เข้ามาหน่อยไหม
โอ้โห
เลย จริงๆจริงๆเขาบอก
ยิ่งเพลงเก็บตะวันนะ โทนเสียงทั้งสองคนอ่ะ
เขาคอมเมนต์มา
สักนิดได้ไหมคะสักนิด
พี่ยา
คนคอมเมนต์น่าจะตอนนั้นน่าจะเป็นไข้นิดๆ ไปพี่ยาจะไปแล้ว
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ได้ยินแน่นอน
พี่ยาฝากประชาสัมพันธ์เรื่องร่วมบริจาค
อ่ะ
เมื่อกี้หนูไม่ทันหนูไม่ทันเมื่อกี้
มาเร็วมาเร็วมา อันนี้หนูไม่ทันนะ